สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Kayna นะครับ วันนี้เคนะจะมาทำคลิปคลิปหนึ่งซึ่งเคไม่แน่ใจว่าตอนนี้ทุกๆคนจะรู้ยังนะครับ โดยคลิปวิดีโอในวันนี้ก็คือจะเป็นคลิปเกี่ยวกับวันเกิดของเคนะนะครับเผื่อใครไม่ทราบนะว่าวันเกิดของเคนะเนี่ยเคนะเกิดวันไหนนะครับ โดยเคนะเกิดวันที่ 20 เดือนกรกฎาคมนะครับเคนะไม่บอกปีพศนะแต่ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ทราบนะครับ วันที่กำลังอัดคลิปอยู่ณตอนนี้ก็คือวันเกิดของเคนะเองนะครับ โดยคลิปในวันนี้สาเหตุที่ออกมาทำเนี่ยก็เป็นอะไรง่ายๆแล้วก็คืออยากจะเก็บไว้ดูเอง แล้วก็อยากจะให้สมาชิกและผู้ติดตามของช่องของเคนะได้รู้จักเคนะมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันเป็นคำถามที่คนส่วนน้อยเขาจะถามเคกันส่วนมากเขาแบบจะถามเรื่องปฏิปทะหรือแบบเรื่องทั่วไปซะส่วนมาก แต่ว่าเครู้สึกว่ามีคนถามเกี่ยวกับวันเกิดเนี่ยน้อยมากเลย ก็เลยแบบอยากจะมาทำคลิปเนี้ยเพื่อบอกทุกๆคนนะสำหรับใครที่ยังไม่ทราบเพราะว่าอีกไม่นานเดี๋ยวช่องของเคนะก็จะมีผู้ติดตามครบ 2,000 คนละเคคิดว่าในช่วงเวลาตรงนั้นน่าจะแบบได้เคนะน่าจะได้เจอกับคนดูที่เข้ามาใหม่เยอะมาก เพื่อแบบยังไงเดียคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการที่แบบทำให้คนดูเหล่านั้นได้รู้จักเคมากขึ้นทำให้คนที่แบบอยู่กับเคมานาน หรือแบบเป็นสมาชิกประจำช่องเนี่ยได้รู้จักเคมากขึ้นอีกนะครับ <laughs> ยังไงก็ก่อนยังไงก็แบบทำมาปุ๊บแบบมันจะแบบเลิกลักหรืออะไรแป๊บนึงนะเพราะว่าเคอยากจะทำคลิปตัวเนี้ยเป็นแบบอัดแบบครั้งเดียวเลยก็คือครั้งเดียวครั้งเดียวคือจบเลย ถ้าหากแบบมีเนื้อหาหรือแบบสิ่งที่เคได้พูดไประหว่างในคลิปเนี่ยไม่ชอบหรืออะไรยังไงเคก็ต้องขอโทษด้วยนะครับโดยสาเหตุอีกอย่างหนึ่งที่ว่ามาทำคลิปอะคือจริงๆอะเคไม่ได้แบบมานั่งทำคลิปนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้คนอื่นนะรู้ว่าเคนะเกิดวันเกิดไหนคืออยากจะแบบมาขอบคุณทุกคนด้วยขอบคุณช่วงเวลานะช่วงเวลาที่แบบผ่านมานี่ก็แบบเป็นเดือนที่ 8 ในการที่ว่าเคนะได้มาเป็น V แล้วยังไงก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนมาก แล้วก็หลังก่อนที่จะมาถ่ายคลิปอะเคนะก็ได้โพสต์บอกทุกๆคนไปว่าทุกๆคนครับวันนี้เป็นวันเกิดของเคนะนะเคนะก็แบบยังไงก็แบบขอบคุณทุกๆคนมากสำหรับคนที่แบบกดถูกใจหรือแบบคนที่รู้และรู้ดูโพสต์ของเคนะเห็นโพสต์ของเคนะกดไลค์แล้วก็แบบมาแสดงความคิดเห็นมาอวยพรยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากทั้งผู้คนดูผู้ติดตาม แล้วก็สมาชิกของช่องเคนะมากนะครับแล้วก็มี VTuber ด้วยที่แบบมาอวยพรสำหรับวันเกิดของเคนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนเลย ซึ่งเคนะก็แบบก่อนที่แบบจะจบคลิปหรืออะไรเคก็แบบอยากจะอวยพรให้ตัวเองด้วย เพราะว่าเคเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าไม่รู้เหมือนกันอะ feeling วันเกิดของเคนะแบบมันน่าจะแบบไม่ได้ดูสวยงามแบบคนอื่นอะไรมากก็แบบเน้น <laughs> ส่วนมากก็คือแบบเน้นอวยพรตัวเองเพราะว่าที่บ้านแบบค่อนข้างไม่ได้มีแบบเงินอะไรมากแบบถึงขั้นแบบเลี้ยงนู่นซื้อของนี่หรือแบบพาไปกินอะไรประมาณนั้นก็จะแบบ <laughs> เน้นเงียบๆอะไรกันนะ แล้วก็ด้วยอะไรหลายอย่างด้วยแหละยังไงก็แบบอวยพรตัวเองไว้นะฮะคีหวังว่าถ้าคียังเป็น VTuber อยู่อันนี้ขออนุญาตพูดกับตัวเองเลยนะถ้าสมมติว่าหลังจากเนี้ยผ่านไปสักปีนึงอะคียังเป็น VTuber อยู่สักวันหนึ่งคีจะมานั่งดูคลิปตัวเองในวันนี้นะครับอยากจะแบบเป็นจุดเริ่มต้นของคำว่าวิวัฒนาการของเคนะมากเลยเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวคีมาเริ่มอวยพรตัวเองเลยนะครับทุกคนขอให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่แบบมั่นใจในสิ่งที่ทำมากขึ้น แล้วก็เวลาตั้งเป้าหมายอะไรไว้อะเคหวังว่าสิ่งที่เค คาดหวังเอาไว้ มันจะต้องประสบความสำเร็จตามที่เคต้องการ แล้วก็เวลาที่แบบเคพูดอะไรไปอ่ะเคหวังว่าทุกๆคนทั้งคนดูผู้ติดตามสมาชิก หรือแม้กระทั่งเพื่อนวีของที่แบบเคนะได้รู้จักจะเข้าใจในสิ่งที่เคพูดได้แบบมากขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่เครู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่แบบถ้าเคทำได้เคจะรู้สึกดีใจมากก็คือจะเป็นเรื่องของการพูด ถ้าสักวันหนึ่งอ่ะเคเป็นคนที่พูดสุภาพเรียบร้อยได้เมื่อไหร่วันนั้นอ่ะอยากจะให้ทุกๆคนอ่ะมาเห็นเคนะด้วยนะครับแล้วนึกช่วงเวลาเหล่านี้เอาไว้นะ เพราะว่าเคบอกเลยว่าเคใช้คำว่าเคสัญญาเลยว่าสักวันหนึ่งเคจะแบบเป็นคนที่แบบพูดสุภาพจะพยายามทำตัวประพฤติตนให้แบบอยู่ในคำว่าวีที่ดีให้ได้นะครับ ไม่มีอะไรแล้วอะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆนะครับ ยังไงก็รอดูเคนะในปีต่อๆไปด้วยนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ ถ้ายังไงก็ไม่มายขอบคุณจริงๆนะครับ ในช่วงเวลา 8 เดือนนะ ดีใจมากเลย <laughs>